ถึงแล้วครับเขาตาเหมียนนี่ครับ
ตอนนี้เจ้าวิโก้น้อยเราก็วินแล้วครับ ทางแคบเป็นเหวและหินก้อนใหญ่มาก
หวาดเสียวเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Doo I tle กันอีกแล้วครับวันนี้เราจะมาลุยกันที่เขาตาเหมียนซึ่งปีที่แล้วเรามากับพี่ภูริครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าก็ฝากไปดูด้วยเนาะสำหรับคลิปที่ผ่านมาผมก็ขอบคุณพี่ๆมากที่เข้ามากดถูกใจคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ไปเพราะว่าคลิปที่ทำมาเนี่ยไม่เคยมีคนดูมาเยอะขนาดนี้แล้วก็มีผู้ติดตามใหม่ขึ้นขนาดนี้ก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับฝากกดติดตามคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับ
ครับผม
วันนี้ถ้าพี่เจดื้ออีกเราปิดหัวปิดท้ายดักตีเลยนะพี่
เรา เราทิ้งเลยครับ เราทิ้งทิ้งไว้บนเขาเลยรับรองมันมันดื้อแน่ๆครับแต่ต้องดูต้องให้ช่วยกันคุมครับ
ทริปที่แล้ว ทริปที่แล้วทำไมเป็นงั้นนะ
ทริปที่แล้วเขาบอกเขาจะเอาล้อลงไปล้าง จมไปทั้งคัน
ไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่าเราเดินทางกันเข้าไปข้างในก่อนครับ เนินแรกก็เอาเรื่องแล้วนะครับ
แค่เนินแรกก็เหนื่อยแล้วนะครับผม
เออแล้วเนินสองเป็นไงครับ
เนินแรกพอทนนะเนินสองพอเลย
แล้ว
เนินที่สี่อย่าให้มี
อย่าให้มีนะครับสิ
แต่ท่านแต่ถ้าเนินที่ห้านี่ไม่ควรละ
นี่คือเนินแรกครับรับแขกครับ ไปได้ดูไป
เติมกันแต่เช้าไม่ได้นะ
เลยครับ เริ่มเลยครับ
พี่จำได้ไหมว่าภาพทริปที่แล้วมันเป็นยังไง
คาเฟอีนยังไม่หมดฤทธิ์เลยครับเนี่ยเอาอะไรเข้าอีกเนี่ย
พี่ยังจำทริปที่แล้วไม่ได้ทำไมพี่เติมกันอีกพี่เติมผมก็ยังพอพอเข้าใจนะพี่อย่าให้คันดำเติมนะ
มันเอามายัดให้เลยครับมันส่งมาว่าได้เวลาแล้วเพื่อนเอาหน่อย
ตอนนี้ก็จะเป็นหินวิ่งอยู่ในป่ายาง ซึ่งทางก็ถือว่าค่อนข้างแคบและชันครับผม แล้วก็มีหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ต้องขับด้วยความระมัดระวังระดับหนึ่งครับ
อย่างเส้นทางเขาตะเหมียนที่เรามาวันนี้นะครับผมจะบอกก่อนว่าเขาตะเหมียนเนี่ยสามารถขึ้นได้สามเส้นทางก็คือลายขวาจะเป็นลายวัดนะครับที่ใครก็ขึ้นกันมันขึ้นง่ายๆแล้วก็ลายกลางจะยากนิดหน่อยแล้วก็เป็นลายซ้ายครับอย่างที่เรามาก็คือลายซ้ายจะเป็นลายที่ยากที่สุดขึ้นมาก็ เจอหินตลอดทางเลยเครียดนิดหน่อยเพราะว่าพี่ๆเริ่มเติมกันแล้วดูทรงจะดื้อเหมือนเดิมเดินทางหินหินแบบเนี้ยถ้าแบบว่าถ้าเราได้ยางดีๆนะ
ก็อย่างดีๆอย่าง บี เอฟ Goodrich เค เอ็ม สาม เนี่ยก็
เนี่ยทางทางหินหินแบบนี้แบบก็ไม่ต้องระวังแก้มเลยนะ
คือสภาพเส้นทางเนี่ยมันก็จะเหมาะกับยางที่มีความแข็งแรงขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งมากกว่ายาง all terrain
ใช้คำว่าเที่ยวแบบปลอดภัย
เที่ยวแบบปลอดภัยก็คือแก้มยางเนี่ยยากขึ้นใช่เพราะว่ามันมันจะแข็งแรงขึ้นก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นทางจะเป็นไงแต่ขอตั้งชื่อทางฝั่งนี้นะ
โอ้สบายเลยอ่ะ อ่ะซ้ายซ้ายขายรถ
ซ้ายขายซากแล้วตอนนี้
ซ้ายขายซากเลยอ่ะฝากทุกคนติดตามนะครับก็นี่การเดินทางนี่คือแบบเพิ่งเข้ามาได้นิดเดียวเองนะเจอกันครับผม พูดขนาดนี้ต้องเข้าแล้วไหมสปอนเซอร์ เรียบร้อยครับติดแล้วครับ ชันมากนะครับเนี่ย ชันแล้วนะพี่
นี่ครับเริ่มเข้าสู่ช่วงเทศกาลทางยากแล้วครับผมนี่ไง ร่องมันปิดค่อนข้างเยอะมันก็เลยแบบต้องเทคหน่อย
เอาแล้วอยู่กันแล้วครับ
เกียร์ มันต้องเทคมาเลย
ไม่ขึ้นนะ
เทคมาเลย
ทุกคนเห็นหินตรงล้อขวาไหม
ไปเติมเติม
มันติดอีก้อนนั้นแหละ โอ้โห
มาเร็วมาเร็วเติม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  เติมเติมจริงอ่ะอย่างตรงนี้ต้องใช้ความเร็วความเร็วเท่าไหร่โดมตรงนี้ต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่
เนินเนี้ยความเร็วต้องประมาณสองร้อยเพราะว่ามุมชันขนาดเนี้ยแรงเสียดทานมันมันก็เยอะนะ
ขึ้นไม่ได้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 ไม่ทำช่วงล่างจบพอจะขึ้นไม่ได้
ถ้าทำที่ choke point ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ป่านนี้ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เจ วี Tech เมื่อกี้เซ็ตโชคที่ choke point ขึ้นเนียนๆเลยจริงแบบดึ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 บเลยอะ
ร้านโชว์พอยต์รับทำเครื่องด้วย
เนี่ยครับเซ็ตช่วงล่างที่ choke point มาก็จะขับดุดันประมาณนี้ครับผม
ล่าสุดวินแล้วครับ ถือเชือกรอกันแล้ว
นะครับก็เนื่องจากไม่มี diff lock ทางจะถือว่าค่อนข้างโหดถ้าเกิดไม่มี diff lock เราจะมาค่อนข้างยากเหมือนอย่างไทเกอร์ไทเกอร์กันนะครับไม่มี diff lock ก็เลยต้องวินขึ้นครับผม
เฮ้ย ทุกคนดูกองเชียร์ครับ
นี่ครับคันนี้ครับเซ็ตโช้คที่ Shock point บอกแล้วใส่ Shock point ไม่มี diff lock ยังขึ้นได้ครับผม <laughs> นี่อีกหนึ่งคันยังขิงอะครับผม
แต่สุดเสียงเลยนะ
สุดเสียง
ครับรถพี่บิ๊กครับไม่ได้เจอกันนาน จริงๆทางก็ไม่มีอะไรครับแต่ว่าอันนี้เราอยากขายช่วงล่างเฉยๆใช่ไหมพี่อันนี้ก็เลยมาบิดโชว์
ไม่ใช่เลย
ดูครับอันนี้ก็คือแขวนไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยยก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 
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน มันก็แตกข้างโน้นเหลือสามล้อ
เหลือสามล้อไหวเปล่าไหวเปล่าพี่ฟิล์มไหวเปล่า
สบายแค่นี้
นี่ครับเรามาถึงเนินไฮไลท์เนินแรกแล้วครับก็คือตรงนี้จะเป็นหินหินแบบหินมากๆเลยเมื่อกี้นะจงก็แอบเอียงจนเกือบมีภาพบาดตาบาดใจนะพี่เบนนะ
นี่ครับก็กำลัง ดูทางอยู่นะว่ามันทั้งหินก้อนใหญ่และบิดบิดด้วยพี่จงบอกลายบอสนะครับ
มาแล้วครับ
บอสดูพี่จงบอส ดูพี่จง
สะเทือน
ดูมือพี่จง นี่ครับพี่จงบอกลายนะครับพี่จงบอกลายครับอาจารย์จงครับผม
ไม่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 ต้องมาถ่ายรูปไปดึงวิทย์ไปไปไปลุกลุกลุก
ผมไม่ว่าครับผมมีหน้าที่อยู่ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกันต่ออีกไกลครับไม่ไหวก็วินครับ
มาดูกันครับว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เทคเปิดโลกเปลี่ยนเปล่า
อ้าวติดเฉย มาแล้วเกมหนึ่ง เติม พี่เก
หน้าไม่หมุน
ต้อง burn burn burn
เติมเลยเติมเลย แม่จิ้มจิ้มเลยอ่ะ เขาตะเมียนครับทางยากครับเขาตะเมียนทางยากครับ ปากห้วยครับ รถปีกนกนะครับผม
นะครับ พอจะน้อยๆ
อันนี้
เสียวยางแตกจังเลย
ชวนกันกินเบียร์ไม่พอชวนกันดึงวินด้วยดู
ปกติเคยเห็นเขารักกันขนาดนี้ไหม
ไม่น่าจะรักกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ได้เบี้ยวไปไป
นี่คือการเที่ยวครั้งแรกของพี่คนนี้เลยนะครับกับรถคันนี้เพราะปกติแกขับรีโวปีกนกอยู่ หวานไหมเสียงหวานไหม
โต๊ะเลย มีสองอย่าง
เสียงดังกรอบ
ไม่ไปต่อก็ขายทิ้ง
ไปเลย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 โอ้ย
หวาดเสียวเลยครับ
นี่ครับช่วงยุบหลังนี่คือสุดล้อเลยนะสุกซุ้มเลยอ้าวอันนี้คือมันขึ้นง่ายเกิน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โคตรบู๊เลยอะนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่เนินกอไผ่แล้วครับก็อย่างที่เห็นครับรถนะจงตอนนี้จมลึกมากล้อนี่ก็คือจมหายไปเลยโผล่มาแค่กันชนครับตอนนี้ก็วินกับกอไผ่ก็คือมุมวินเนี่ยจำกัดมากตอนนี้เดินก็เหนื่อยแล้วครับโหนี่ดูร่องครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน มุมวินมันไม่ได้ นี่ครับเปลี่ยนมุมวินครับรัดก้อนหินเอา ฉุกเฉินแบบไหนได้ก็ต้องแบบนั้นนะพี่นะนี่ครับเราเปลี่ยนมุมวินมาวินกับหินเอาปีนขึ้นไปมาเมื่อกี้ คนคิดมุมวินโคตรสุดยอดอ่ะพี่เนาะ
เจ๋งว่ะนะ
ใครจะคิดว่าหินก้อนแค่นี้แม่งวินได้ <laughs> พิสูจน์หลักฐานมันคืออะไรครับเขาเหวี่ยง
ใช่ป่ะ ถ้ายกสองมันก็จะเป็นประมาณนี้ไหม
ขับสองมาไม่ได้แน่นอน
เราควรมารถใคร
เราควรมารถเพื่อนครับ
อ่าถูกต้อง
นี่ผมมารถเพื่อนวันนี้รู้สึกโอเคเลย
อ่า ก็คือป่าไผ่นะครับ
มี happy แล้ววันนี้
ตรงนี้
รถไม่ไม่บุบไม่แล้ว
ใช่รถเรา happy วันนี้
รถเรา happy
รถพี่จงก็ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับเส้นทาง ซ้ายขายซากก็ไม่ควรเอารถตัวเองขึ้นมา
ซ้ายขายซาก
โดมมาตั้งชื่อแยกให้แล้วว่าเป็นซ้ายขายซากก็คือเส้นทางนี้ถ้ามาคันเดียวไม่เหมาะไม่เหมาะมากๆไม่ไม่แนะนำเลยถ้ามาก็สามคันขั้นต่ำ
ขั้นต่ำนะ
ขั้นต่ำต้องสามคัน
ไหนเราดูอุปกรณ์ข้างหลังนี่คืออะไร
อะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
มีเฟืองด้วย
โอ้สวยนะอันนั้นเนาะ very good
ก็ใครมาแถวนี้ก็ติดต่อนะจงได้ครับเพราะว่าการมีคนในพื้นที่มาด้วยอ่ะมันไม่ใช่แค่เรารู้เส้นทางเนาะแต่ว่าเขารู้ว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหน
อ๋อประเด็นสำคัญเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าอย่างรถคันข้างล่างเนี่ยก็คือคันชักขาดก็คือไอ้ตัวเลี้ยวอ่ะ
อ๋อแต่เลี้ยวแต่เลี้ยวใช่ใช่
ใช้เขาจะใช้ใช้ connection ของคนแบบนี้หาอู่ขึ้นมาเปลี่ยนแทนที่เราจะต้องหาเอารถลงไปข้างล่างก็คือน่าจะเสียเวลาแล้วก็อดเที่ยวต่อ
อ่านี่
ก็ใช้ connection ของคนแถวนี้
ซ่อมแล้วมาต่ออีก
ใช่แล้วก็ดื้อต่อ
โอ้โห
นั่นแหละครับ
เสียงจะประมาณนั้นนะครับกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ตรงนั้นโอ้ เสียงสดชื่น
ชักวินง่ายสุดครับ
ทางตอนนี้คือโหดมาก
เอาเส้นนู้นกัน
เพราะว่าโผล่มาแต่กันชนเลยข้างหลัง
ผมทั้งแคบเป็นเหวและหินก้อนใหญ่มาก
ติดวินดีกว่า ล็อกสภาพเส้นทางนี้นะ
พี่จงมีวินขายด้วยไหม
มีดิ
โอ้โห
ลาเซล
เต็มระบบครับผม
ครับโผล่มาแต่กันชนเลยครับลึกมาก นี่ครับเจ้าวีโก้น้อยมาแล้วครับ แขวนครับแขวน โอเค ท่าเดียวกันหมดนะครับ
ไอ้วินดีกว่าครับปลอดภัยกว่าครับ ไม่พังแน่ๆครับผม
ไปไม่ได้ก็ต้องวิน
ไม่พังแน่ๆแล้วครับแล้วก็ถึงแน่นอนด้วย
ยังไงเราก็ถึงแน่นอนนะ
มาแล้วครับ เจ วี เทค ครับพี่เจเรา ไปทำท่าโบกเนี่ย
ฟอร์จูนสเต็ปยกสองนิ้วจาก Shock point ครับ จากสจสายหนึ่งครับมาดูครับว่าจะขึ้นมาได้ไกลขนาดไหนครับ นี่ครับรถพี่ปิมสจสายหนึ่งครับผม บอสถ่ายไว้หน่อยนะ
โอ้ โหใจจะขาด
ถือว่ายังมีสติอยู่ นิดนึงนิดนึง ล้อตรงล้อตรง
อะไรแล้วนะโดม
อันนี้เนินอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกว่าเนินอะไร
ดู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 รถนะอยู่บนหัวเลยแล้วคันกระจิ้วนึงอะ
ถอยกัน
แล้วเราต้องดันตั้งแต่ข้างล่างเนินนี่ไปครับ
ตรงตรง
ตรงตรง
หักเลย โอเค ขึ้นมา ถอยถอยถอย
นี่ครับเรามา ถึงเนินไฮไลท์อีกหนึ่งเนินครับก็คือเป็นเนินป่ากล้วย ตอนนี้ครับก็คือเรามาถึงตรงเนี้ยใช้เวลาครึ่งวันนะอะ กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยระยะทางก็ไม่ได้ไกลนะแต่ว่า ด้วยความเรามีรถรถเดิมอ่ะง่ายๆก็คือรถเดิมมีแอร์ล็อก แล้วก็ขึ้นมากับเราด้วยมากับเมื่อกี้เห็นแล้วมาก็คือรถรถพี่เกียกยางสามเจ็ดวางคานเนี่ยก็ยังลำบากเลยแต่ว่าเรามีรถเดิมๆมาด้วยเนี่ยก็คือว่าสุดยอดมากแล้วจริงๆนะ ไม่เหมาะเลยนะกับรถเดิมๆที่แบบว่า ไม่มีอาวุธอะนะขับสี่รู้ว่าขับสี่แต่ว่าขับสี่ไม่มีอาวุธก็ไม่ควรมาแล้วก็ไม่ควรมาสองคันควรจะมาสามคันขึ้นไปรถพี่ฟิล์มจอดดูอาการหน้าเนินกันละเดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้ก็คือร้อนมากดูเลยร้อนมากเลย บอกเลยว่าบันไดบี้แน่นอนนะ
มารอบถึงเนินนี้ครับ
กลับไปไม่ได้ก็วินนะเนินปากกล้วย
เอาล็อก มา
นี่ครับเรามาถึงกันแล้วครับสำหรับยอดเขาตะเหมียนนี่ทุกคนกำลัง enjoy แล้วก็กำลัง relax กันอยู่ส่วนเราก็ต้มมาม่าครับไม่ไหวแล้วหมดแรงข้าวต้ม บอกเลยเอ้ยอะไรอะบอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยมากๆครับถ้าไม่มีมาม่าหม้อนี้สงสัยแย่ <laughs> นี่ครับวันนี้เราไม่มีเชฟกระทะเล็กมาเรามาเป็นเชฟกระทะรั่วกันแทนมา
นี่ครับเดือดแล้ว
ได้กินแล้วหลังจากขึ้นมาบนยอดเขาตะเหมียน
ประมาณเจ็ดชั่วโมง
สิ่งแรกที่เราทำกิน <laughs> หมดหมดแรงข้าวต้มไม่
มื้อที่อร่อยที่สุด
เมื่อเช้าได้ข้าวต้มไปหนึ่งถ้วยบอกเลยว่าไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ <laughs> นี่พูดตรงๆเลยว่าผมไม่เคยเห็นการต้มมาม่าที่ยัดเต็มหม้อขนาดนี้มา <laughs> เหนื่อยอะเหนื่อยจนแบบ
เปิดปั๊บนี่ปั๊บ
อ้า แสงออกปากอะ มาม่าเผ็ดเกาหลีครับผม
ชิบหายล้างไหนวะเนี่ย
ใส่แหนมใส่แหนมตุ้มจิ๋วด้วย
มีแหนมตุ้มจิ๋วด้วย
แล้วก็ในนี้มี ไส้กรอก
เฮ้ยครบเครื่องเครื่องต้มยำ
โอ้ร้อนร้อนร้อน
บนเขาตะเหมียนมีแคร่นะครับผมนี่นั่งชมวิวกันสำหรับใครที่จะมา แนะนำว่ามันมีรูทง่ายรูทกลางแล้วก็รูทยากถ้ามาแบบชิวๆก็ขึ้นรูทง่ายมาชมวิวก็พอ <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องมาดื้อแบบพวกเรานะฮะก็ safe safe รถแล้วก็ขึ้นมาชมวิวเสพบรรยากาศกันได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปบู๊ล้างผลาญแบบพวกเราส่วนพวกเราก็มีหน้าหน้าที่บู๊ไปให้ทุกคนดูครับฝากกดไลค์ กับการบู๊ครั้งนี้ด้วย
แม่งโคตรมัน
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับอยากให้ทุกคนดูคลิปด้วยความ enjoy อย่าดราม่ากันเยอะจริงๆคลิปเราเนี่ยผมทำออกมาผมอยากให้ทุกคน happy ไม่อยากให้คุณมาแบบวิเศษดราม่าอะไรเยอะแยะขนาดนั้นหน้าที่ของผมคือทำคอนเทนต์ให้ออกไปทุกคน happy ส่วนทุกคนก็มีหน้าที่กดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ